รับกระดาษปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาหากันเลยนะครับสำหรับ Ford Ranger StormTrak คันนี้ ใครที่ใช้ Ranger Wildtrak อยู่รู้สึกว่าฉันนี่ขับตัวท็อปแล้ว คิดสมัยนะครับ ตอนนี้สมการเปลี่ยน Ford Ranger StormTrak คันนี้จะมาเป็นตัวท็อปใหม่ของ Ford Ranger แต่ก็ไม่ได้ขึ้นไปถึง Raptor นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดีไซน์ ออปชันการใช้งานหลาย ๆ จุด ซึ่งก็จะตอบโจทย์คนต่างกันนะ จริง ๆ Wildtrak เนี่ยอาจจะเป็น City Use เยอะกว่า เพราะว่าพอเป็น StormTrak เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานที่เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเคนจะพาคุณผู้ชมไปชมกัน อย่างแรกเลยที่ต้องเห็นกระจังด้านหน้าของเขาที่จะเป็นสีดำแบบนี้สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะเห็นว่านี่มีไฟนะครับ ตรงนี้จะทำงานร่วมกับไฟสูงนะครับ เป็นครั้งแรกของรถกระบะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของ Ford Ranger ที่มีการติดตั้งไฟ AUX Lamp มาให้แบบนี้ สวยงามเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมดูแล้วกันว่าไฟเป็นยังไงนะครับ ติดนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไฟสูงครับ เห็นไหมก็จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ความสะดวกในการใช้งานให้กับคุณลูกค้านะครับ ที่ใช้งานบางทีเนี่ยเราไปออฟโรดเราไปทางไกลเนาะมันก็จะเปิดไฟสูงปุ๊บไฟตรงนี้ก็จะติดขึ้นมาด้วย คนก็จะมองเห็นเราได้ชัดขึ้น หรือในกรณีที่เราต้องการทัศนวิสัยที่ดีเนี่ยตัว AUX Lamp ก็จะช่วยทัศนวิสัยของเราได้ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นโลโก้ของ Ford ครับ จะเป็นสีดำแล้วก็ออกแบบ copper copper นะที่กรอบของเขา ก็จะดูสวยดูสปอร์ตดูดุดันขึ้นนะครับ กระจังหน้าดำเงาเนี่ยสวยเลยทีเดียวเชียวแหละ กล้องรอบคันยังคงมีนะครับ เพราะออปชันเป็นตัวท็อป มีน้ำฉีดล้างในส่วนของกล้องหน้า เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าก็มีมาให้ครบถ้วนนะ ต้องบอกว่ากระจังหน้าของเขาพอปรับดีไซน์มาเป็นแบบนี้ก็จะดูยิ่ง tough นะครับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยสีเนี้ยมันทำให้ด้านหน้าของตัว StormTrak เนี่ยดูใหญ่ดูแบบดูใหญ่กว่าปกตินะครับ คันนี้จะเป็นสีส้มซึ่งต้องจ่ายเพิ่ม 10,000 บาทจากราคาปกติของเขาด้วยนะครับ จะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้ราคาเลย รถทุกรุ่นที่พามาชมวันนี้ราคาจะทราบพร้อมกันในงานมอเตอร์โชว์รวมถึงจะมีรุ่นพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ด้วย คลิปสีแดงก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว StormTrak ที่แตกต่างไปจากรุ่นอื่นนะครับ ชิ้นลาก winch ต่างๆ ครบถ้วนแข็งแรงนะครับไฟตัดหมอก LED อยู่แล้วนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าก็บึกบึนตามสไตล์ของ Ranger Next Gen อยู่แล้ว แต่ว่า Ford ก็บอกว่านี่คือ Next Level ของ Ford ปีที่แล้วมีรุ่นใหม่ ปีนี้ใหม่กว่าเดิม เจ๋งกว่าเดิม เจ๋งกว่ากระบะทุกรุ่นในตลาดนะครับ วงล้อของเขาจะมี insert ตรงนี้ เห็นไหมใส่ลูกเล่นนะ มาเป็นสีส้มแดง เขาบอกว่าเป็นสีแดงนะครับ แต่ผมมองแล้วเนี่ย เป็นสีในโทนแบบส้มแดงมากกว่า แล้วล้อแม็กของเขาเนี่ยก็จะเป็นในโทนสีดำด้านนะครับ จะบอกว่าตัว insert wheel เนี่ยหรือว่าชิ้นที่อยู่ด้านในล้อนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติก ก็จะเป็นสีดำเงา ล้อดำด้านนะ Insert View เป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีชิ้นหนึ่งที่เป็นสีแดง ส้มแบบนี้ ยางที่ติดรถมาครับ Goodyear Wrangler นะครับ 255/55 R20 ใหญ่เลยทีเดียว ใหญ่มากๆนะครับ การเก็บงานในซุ้มล้อก็คือ พลาสติกบุยอดเยี่ยมอย่างดีอยู่แล้ว โลโก้นะครับ Bi-Turbo สีดำเพราะ ในตัว StormTrak เนี่ยพอเป็นตัวท็อปเขาต้องให้เครื่องยนต์ที่ดีที่สุดนะครับ เครื่องยนต์ Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้ก็จะ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรทำงานร่วมกับเกียร์ 10 สปีดที่ ให้มาเป็น e-shifter พอเป็น e-shifter ก็จะได้ benefit หลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาที่เรา ไม่เข้าเกียร์ P แล้วเปิดประตูเนี่ย เกียร์ P เข้าให้เองเงี้ย แบบใน Everest อะคันนี้ก็จะมีเหมือนกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกของรถกระบะ รวมถึงของ Ranger ด้วยที่จะมีเกียร์ e-shifter 10 สปีดนะครับ กระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้มีกล้องรอบคันติดตั้งไฟเลี้ยวฝังอยู่ในตัวกระจกเรียบร้อยนะครับ ชิ้นการตกแต่งของหน้าต่างเนี่ย ฟื้บเห็นไหมเสา B ก็จะเป็นสติกเกอร์สติกเกอร์นะ สีดำมือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถ มีในส่วนของตัว Smart Entry เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้สีส้มมันนะ มันอาจจะสวยก็จริงแต่มันทำให้มองสีที่เป็นสีตัดตัวถังของเขาไม่ค่อยชัดนะครับเนี่ย StormTrak มันก็จะกลืนไปหน่อย ถ้าเป็นตัวถังที่สีตัดกับโลโก้ หรือว่าสีส้มแดงใหม่ของเขาเนี่ย ผมเรียกสีแดงแล้วกันเนาะ มันก็จะโดดเด่นกว่านี้นะครับ บันไดข้างเห็นไหม แข็งแรงพลาสติก ดูแลง่าย เพราะว่า StormTrak เนี่ยสร้างมาสำหรับการใช้ลุยอยู่แล้ว แล้วคุณผู้ชมจะเห็น rail rack หลังคาขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ คันนี้เขาก็จะติดแคนูเอาไว้ สาย fishing นะครับ หรือว่าสายกิจกรรมทางน้ำเนี่ยก็จะ surfboard จะอะไรเนี่ยได้ทั้งหมดเลย รวมถึง rack หลังคาก็จะย้ายได้ง่ายนะครับ มีหมุดย้ายต่างๆ มาให้เรียบร้อย แต่พอเขารัดไว้แบบนี้ผมก็จะโชว์ฟังก์ชัน การใช้งานของตัว rack แล้วก็ของตัว sport bar ด้านหลังไม่ได้ ซึ่ง sport bar ด้านหลังของเขาเนี่ยจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นไฮไลท์เด็ดอย่างหนึ่งของเขาเลยนะ เขามีชื่อเรียกว่า Flexible Rack System นะครับ รูปแบบของ Sport Bar ที่ปรับเลื่อนจุดล็อกได้ 5 ตำแหน่งด้วยมือเดียว ตัว rack เนี่ยก็จะรองรับน้ำหนักการขับขี่ 80 กิโลกรัม แล้วก็ถ้าจอดเนี่ยจะแบกได้สูงสุดถึง 250 กิโลกรัม เนี่ย ปกติ Sport Bar ต้องอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแต่ว่า Sport Bar ตัวนี้มันจะมีที่รับน้ำหนักเพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมี rail ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรางเนี่ย5ตำแหน่งเห็นไหม1 2 ตรงนี้น่าจะติดอยู่นะครับ ก็จะใช้เลื่อนตำแหน่งได้ในกรณีที่เราอยากจะบรรทุกของด้านบน ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งของ rack ตรงนี้ให้สะดวกเนี่ยแค่เป็นแค่นี้เอง เหมือนก้านเบรกของมอเตอร์ไซค์ของจักรยานนะครับกำเข้าไป ก็เนี่ยเราก็เลื่อนได้แล้ว แต่ถ้าเลื่อนตรงนี้จะเป็นรอยหรือเปล่าอยากทำให้คุณผู้ชมดูจังอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆนะครับ <laughs> อดใจไม่ไหวเพราะว่าเราเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับราวหลังคา Sport Bar แบบปรับได้ ไอตัว rack ด้านบนหลังคาผมขออนุญาตไม่ไปยุ่งกับเขาเนาะเพราะว่ามันวาง ตัวเรืออยู่แต่ตรงนี้ครับ มันพอที่จะเลื่อนได้อยู่ นิดหน่อย กดแค่นี้แล้วเลื่อนได้เลยเห็นปะ แล้วมันก็จะมีล็อกของเขานะครับเฮ้ยอันนี้เลื่อนง่ายจริงเขาบอกว่าเลื่อนง่ายด้วยมือเดียวผมลองดิ จะเลื่อนมือเดียวยังไงวะ เลื่ <laughs> อนมือเดียวไม่ได้เอาโฆษณาว่าเลื่อนได้ด้วยมือเดียวนะครับก็มือเดียวสองข้างอย่างนี้ นี่เลื่อนง่ายจริงอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีสำหรับคนที่ ใช้งานออฟโรดนะครับแล้วพอมันล็อกลงตำแหน่งมันปุ๊บเนี่ย แข็งแรงแบบนี้เลย เบสด้านหลังของตัวกระบะท้ายก็ จะเป็นตัวรัดสัมภาระที่เป็น แบบนี้ด้วยนะครับก็จะมีทั้งหมด6ตำแหน่งด้วยกันมุมด้านนี้นะครับมุมด้านในที่คุณผู้ชมเห็นก๊อกแก๊กรัดไว้อยู่นะครับ รวมถึง ระบบไฟเนี่ยจะอยู่ฝั่งนู้นไอ้พวกตัวจ่ายไฟต่างๆของเขาเนี่ย นะ12 โวลต์ปลั๊กไฟ อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ12 โวลต์และ นี่400 วัตต์ ของ StormTrak ก็จริงๆก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะพวกเบสต่างๆที่ดีไซน์มาของตัว liner ด้านหลังเนี่ยที่จะมีช่องไว้วางไม้ช่องไว้วางของเพื่อจัดพื้นที่ต่างๆก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับว้ายปีนขึ้นไปเขาเป็นรอยหมดเลย มีที่วางแก้วด้วยอ่ะอันนี้โอ้โหถูกใจ นักผจญภัยจริงๆมีที่วางแก้วสำหรับ จุ่มท้ายลงแม่น้ำนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายต่างๆเหมือนเดิมนะครับ LED เต็มระบบไฟเบรกไฟถอยโลโก้ StormTrak สีแดง โลโก้ Ford จะเป็นสีดำตัดกับ copper แบบนี้ ชิ้นพลาสติกมือเปิดฝาท้ายเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกด้านนะไม่ใช่ดำเงาแบบนี้ก็อาจจะดีกว่าสำหรับการเป็นรถที่ดูสายลุยนะครับมีไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ บัมเปอร์ด้านล่างเนี่ยจะเป็นดำด้าน กับดำเงานะมีเซ็นเซอร์กะระยะ 6 ตำแหน่งด้วยกันอันนี้ดีเลยอะไฟส่องสว่าง ก็จะเป็นไฟ LED ด้วยนะครับสำหรับ ในกรณีที่กลางคืนแล้วเราต้องปีนขึ้นท้ายกระบะนะครับ มันก็จะสว่างเหยียบขึ้นได้ง่าย นี่คือด้านท้ายของ StormTrak นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู นี่ที่ด้านข้างอันนี้คือส่วนที่ผมชอบ Ranger มากๆแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคันอื่นทำไม่ได้วะ ที่เหยียบด้านข้าง กระบะเนี่ย เห็นครั้งแรกตอนเปิดตัวมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วนะครับก็คือ สุดจะประทับใจเพราะว่ามัน <laughs> คือตำแหน่งที่ใช้งานได้จริงไม่ต้องมานั่งเหยียบปีนล้อกันให้อันตรายนะครับจะมีสติกเกอร์เพิ่มเข้ามาเห็นไหม ของ StormTrak ลอกทิ้งไหม <laughs> ฮะ มันแบบเอ้ยไม่ต้องมีก็ได้ จริงไม่ต้องมีก็ได้แต่ว่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันผมแค่รู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้ลอกทิ้งไปเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น sport bar rack หลังคาสีดำนะครับ rail top ของกระบะท้ายที่เป็นสีดำเนี่ยมันเพียงพอละที่จะบอกว่านี่คือ รถรุ่นพิเศษ StormTrak นะครับไม่ใช่มีแค่ชิ้นที่อยู่ฝั่งนู้นนะฝั่งด้านนี้ก็มีอีก <laughs> เป็นไงยังดีนะที่ไม่ใช่แบบติดสติกเกอร์มาแล้วบอกว่ารุ่นพิเศษเปลี่ยนแบตอะไรเงี้ยมันมีออปชั่นมีลูกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟ AUX Lamp ไม่ว่าจะเป็นตัว rail ด้านหลังที่เลื่อนได้ตัว rack ที่แบบอันนี้โคตรสวยเลยอันนี้ต้องบอกยอมรับจริงๆว่าโคตรสวยทั้ง2ชิ้นเลยนะครับมีไฟส่องสว่างนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยเป็นปกติอยู่แล้วอ่ะเราเข้าไปดูด้านในกันเพราะว่าข้างในเนี่ยตั้งแต่ บานนี้เลยด้านหลังก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเบาะนั่งด้านหลังของเขานะครับจะมีคลิปสีแดงเพิ่มขึ้นมาที่ตัวเบาะนั่ง มี ที่เท้าแขนสำหรับที่นั่ง แถว2เนี่ยก็คือดี แวบนี่ช่วงนี้ใกล้งานมอเตอร์โชว์รถจะเยอะนิดนึงนะครับต้องขออภัยคุณผู้ชมที่เราอาจจะไม่ได้รีวิวกันเต็มรูปแบบแต่เป็นการพาเดินชมแบบนี้ซะมากกว่าเนาะอาจจะขาดตก หล่น ข้อมูลบางอย่างหรือว่าขาดในการพาชมบางจุดไปต้องขออภัยนะครับแอร์ตอนหลังมีนะครับช่องจ่ายไฟ USB-C USB-A ช่องเสียบปลั๊กไฟครบถ้วนนะครับช่องเก็บเอกสารหลังเบาะดีไซน์เบาะจะ วุบเข้าไปหน่อยหนึ่งเห็นไหม ทำให้วางเท้าได้แบบเนี่ย นะมันจะหลบเข่าพอดี ทำให้มีที่ในการวางขาได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผสมกับหนังกลับ เดินตะเข็บสีแดง มีคลิปสีแดง ไอเนี่ยต้องดึงแรงมากเลย เท้าแขนแบบลอยตัวนะครับ กว้างดีจริงๆ <laughs> ชอบจริงๆ Ranger อันนี้เป็นไฟที่เขาเอามาเพื่อให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเห็น ภายในรถได้ดีนะครับผมแต่จริงๆแล้วในเก๋งหลังเขาเนี่ยจะมีไฟตรงกลางแค่นี้เท่านั้นเอง เนาะมีที่แขวนของด้านหลังนิดหน่อย ชอบจริงๆ <laughs> Ranger เนี่ยนะโดยเฉพาะตัว Next Gen แต่ว่าใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับหลายๆอย่างเนื่องจากมันเป็นรถ Generation ใหม่มันเป็นการเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่ทั้งหมดนะครับระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหมด ระบบ System แพลตฟอร์มตัวรถเนี่ยมีการพัฒนาใหม่ทั้งหมดฉะนั้น มันก็เลยยังมีปัญหาใครที่ยังไม่มั่นใจก็ไม่พร้อมที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีหรือว่าการปรับตัวกับรถยุคใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะนะครับเพราะว่า ในกลุ่มเนี่ยลองไปดูจะมีปัญหาจุกจิกอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว เบาะด้านหน้านะครับคุณผู้ชม โอ้นี่ที่วางแก้วก็วางขวดวางของได้พอสมควรนะ ไม่ได้ว่าจำกัดจำเขี่ยมากจนเกินไปนะครับ ปึ้ม นี่เลยขึ้นมาที่ตำแหน่งผู้ขับขี่ผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนเนาะเพราะว่ามันดัง จะได้เงียบฟื้บขึ้นมา เบาะนั่งนะครับผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ <laughs> นี่นะครับ Wireless Charger อยู่ตรงนี้ผมลองวาง13 Pro ก็จะวางได้พอดีเลย13 Pro นะครับสำหรับตัว Wireless Charger ตรงนี้ก็จะวางโทรศัพท์ได้มีช่องจ่ายไฟ USB-C USB-A มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวางแก้ว2ตำแหน่งซึ่งตำแหน่งวางแก้วแบบนี้ดีมันทำให้คุณวางเยติได้2ตำแหน่งได้จริงโดยที่แก้วไม่เบียดกันหรือแก้วกาแฟแบบ Amazon Starbucks ต้องมาเกยกันและหยิบกินยากนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับ Drive Mode StormTrak เนี่ยคันนี้จะเป็นตัว 4x4 นะครับขับ4แต่ว่าเขาก็จะมีตัวเลือกทั้งขับ2แล้วก็ขับ4ให้คุณผู้ชมได้เลือกกันราคารอติดตามกันในงานมอเตอร์โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ มือจับประตูมือโหนต่างๆมีครบไหมฮึบ ฝั่งบนฝ้าไม่มีนะแต่มีที่เสา A นะครับสำหรับตอนหน้า ตอนหลังเนี่ยก็จะมีมือจับที่เสา B เหมือนกันนะครับการตกแต่งภายในก็จะเป็นในโทนสีดำเงา piano black เดินตะเข็บสีแดงนะครับพร้อมโลโก้ StormTrak ที่เป็นสีแดง เขาใช้คำว่าสีแดงนะแต่ผมมองว่ามันเป็นแบบส้มแดงๆนะครับที่วางของต่างๆที่วางแก้วติดตั้งมาให้ตัวช่องแอร์ของเขาเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำเงาตัดกับโครเมียม ที่แผงประตูด้านหน้าเนี่ยจะมีชิ้นการตกแต่งที่เป็นดำเงากับโครเมียมด้วยซึ่งด้านหลังเนี่ยจะได้เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ นะเบาะนั่งเหมือนด้านหลังเลยคือ เบาะหนังนะครับกับหนังกลับเดินตะเข็บสีแดงแล้วก็มีเดินตะเข็บสีดำด้วยพร้อมโลโก้ StormTrak ในลักษณะที่คล้ายๆกับตัว Wildtrak นะครับตำแหน่งการปักต่างๆสวยดี มีคลิปสีแดงนะบ่งบอกความพิเศษของเขาก็จะเป็นการตกแต่งเฉพาะของตัว StormTrak เท่านั้นด้วยนะครับหน้าจอดีกว่าทัชสกรีนขนาดใหญ่ Infotainment เนี่ยขนาด 12 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต Switch on สักครู่นะครับ หน้าจอนี้มาก่อนนะครับหน้าจอโน้นยังไม่มา เดี๋ยวค่อยวนมาดูกันอีกรอบหนึ่งฝั่งนี้ขึ้นแล้วนะครับ12 นิ้ว Touch Screen Apple CarPlay Android Auto อ๋อ Wireless Charger ด้วย ในนี้ลูกเล่นต่างๆหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ย ไปชมได้ในรีวิวของเรานะครับกล้องรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะต่างๆระบบความปลอดภัยต่างๆครบถ้วนนะครับนี่คือกล้องรอบคันผมชอบที่มันจะเป็นปุ่มกดง่ายๆมากกว่าเนาะแต่มันอยู่บนหน้าจอแล้วก็มีลูกเล่นตรงนี้ก็กดได้ง่ายดี ระบบการควบคุมรถนะครับ Auto Hold Off Road นะครับ Driver Assistant ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ที่จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ กล้องด้านหลัง Pre-Collision System Lane Keeping นะครับ Park Edge Sensor Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Reverse Brake Assist นะครับ Driver Alert ระบบกุญแจ My Key ตัวนี้จะรองรับการเชื่อมต่อ Ford Pass นะครับ กด Start ผ่านแอปพลิเคชัน เช็คตัวรถได้ผ่านแอปพลิเคชันด้วยรวมถึงคันนี้เนี่ยพอมีตัวนี้เข้ามาครับ e-shifter นะครั้งแรกที่มี e-shifter ก็จะทำให้มันสามารถที่จะอยู่ในเกียร์ D แล้วคุณเหยียบเบรกอยู่เงี้ยเข้าเกียร์ D อยู่ แล้วคุณจะลงจากรถเปิดประตูโป๊ะลงไปเลยเนี่ย มันก็จะเด้งไปเข้าเกียร์ P ให้คุณเองอัตโนมัติแบบในตัว Everest รวมถึงฟังก์ชันในการจอดอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีเหมือนใน Everest เลย เพราะว่ามีเกียร์ไฟฟ้าแบบนี้มาแล้วช่องวางเฟรนช์ฟรายก็ยังมีอยู่นะผมวางอันนี้ละกันมีโลโก้เฟรนช์ฟรายเนี่ยช่องวางเฟรนช์ฟรายยังมีอยู่ที่เท้าแขนนะครับหุ้มหนังเดินตะเข็บสีดำมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์ขนาดใหญ่แล้วก็กุญแจของ StormTrak ที่ไม่ได้แตกต่างหรือว่าพิเศษอะไร ก็จะเป็นการตกแต่งสีดำเงา ชอบจริงๆเลยช่องมันใหญ่นะครับพวงมาลัยของเขาหุ้มหนังก็จะเดินตะเข็บสีแดงนะครับตกแต่งด้วยชิ้นสีดำและสีเทาเข้มแบบนี้ ด้านซ้ายควบคุมระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆเนาะ Speed Limit นะครับ Cruise Control เว้นระยะจากคันหน้าตัวพวก Lane Keeping ตัว Voice Command อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านขวาตรงนี้ก็จะควบคุมหน้าจอ Multi Information Display ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าด้านล่างก็จะเป็นการควบคุม Infotainment นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง Voice Command วางสายเปลี่ยนเพลงจะอยู่ที่ด้านล่างทั้งหมดนั่นเองครับ หน้าจอนะครับในส่วนการแสดงผลข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display จะเป็น TFT 12.4 นิ้วนะครับ สวยงามมีการบอกมุมองศาการทำงานของรถ บอกการทำงานของตัวระบบขับขี่ต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม มีการบอกโหมดการขับขี่ของตัวรถได้นะครับ การทำงานของระบบช่วยจอด Drive Mode นะครับ Normal Eco ลากจูง ถนนลื่น Mud and Rut นะครับ โคลนและร่อง โหมด Sand พอเข้า Mud and Rut กับ Sand ปุ๊บ หน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอ Off Road ขึ้นมาด้วยนะเห็นไหมมี Off Road Status นะครับ บอกระยะองศาทั้งด้านหน้าและด้านข้างของรถ แต่ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งคือพอ Sand ปุ๊บ แล้วผมจะขวาเพื่อกลับไป Road เนี่ยไม่ได้นะ คุณต้อง
หมุนวน
หมุนกลับไปอีกทางนะ ก็จะวุ่นวายสักนิดนึงนะครับเปลี่ยนจาก 4x4 กลับมาเป็น 4x2 นี่คือหน้าจอการแสดงผลฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างไปจากรุ่นอื่นนะครับ ตัว Wildtrak อะไรเงี้ยก็ไปดูรีวิวจากรถกลุ่มนั้นได้ลำโพงในตัวรถเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะก็จะมี 6 ตำแหน่งด้วยกัน ไฟส่องสว่างมันจะเป็นเหมือนแบบ warm white นะครับ เหลืองอมขาวมีที่ใส่แว่นกันแดดมาให้เนาะที่บังแดดด้านหน้าก็จะมีกระจก แต่ไม่มีไฟส่องสว่าง น่าเสียดายจัง หลังคานะครับฝ้าข้างใน หลังคานะครับฝ้าข้างในเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยสีดำ ชอบในการนั่งอยู่ในรถกระบะ Ranger Next Generation จริงๆ มันแบบ มัน feel ดีอะในการนั่งอยู่ในรถคันนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ยังคงอยู่นะครับ แม้จะเป็น StormTrak แล้วคือช่องใส่เอาพระเครื่อง <laughs> ใส่อะไรกัน ผมก็ยังไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ใส่อะไรกันนะครับก็จะเป็นช่องพระเครื่องตรงนี้นะครับ การตกแต่งนะครับสีดำเงาโครเมียม ชอบจริงๆนะครับเนี่ยมือเปิดต่างๆนะกระจกมองข้าง ไฟฟ้าคู่หน้านะครับออโต้แต่ว่าด้านหลังเนี่ย จะเป็น ต้องกดให้ทั้งหมด อ่ะนี่คือในส่วนของ Ranger StormTrak นะครับมาดูกันในเรื่องของ ความปลอดภัยนิดนึงแล้วกันเนาะถุงลม 7 มีมาให้นะครับดิสเบรกหน้าหลัง อยู่แล้วไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับ Ranger มีในส่วนของระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังอย่างละ 6 เลยกล้องรอบคัน 360 องศา ABS EBD ESP Traction Control Hill Launch Assist นะครับ Roll Over Mitigation มี Auto Hold ซึ่งเป็น First in Class ด้วย Diff Lock หลังไฟฟ้าในรุ่นขับ 4 โหมดการขับขี่ 6 แบบในรุ่นขับ 4 นะครับ Hill Descent Control ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ ไฟสูงต่ำ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ อัจฉริยะ เบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดินถนน Forward Collision Warning ควบคุมรถหลังการชน เตือนรถเมื่อออกนอกเลน Blind Spot Information System ป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง ช่วยหักพวงมาลัย เพื่อเลี่ยงการปะทะ สีก็จะมี4สีด้วยกัน Arctic White Meteor Grey Absolute Black แล้วก็ Sedona Orange คันนี้ต้องจ่ายเพิ่ม 10,000 บาทนะครับ รวมถึงลูกค้าสามารถเลือกติดตั้งฝาปิดกระบะท้ายควบคุมด้วยไฟฟ้า Power Roller Shutter จากโรงงานเพิ่มเติมได้ แล้วก็ตัวแผ่นรองการกระแทกใต้ท้องรถ ก็จะต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะ จริงปะไม่ติดมาให้เหรอ แต่งออฟโรดขนาดนี้ มีตรงนี้นิดหน่อย กับมีตรงกลางนี้นิดหน่อยนะครับ ก็อยากได้เต็มๆ ใหญ่ๆ เบิ่มๆ ก็คือต้องติดตั้งเพิ่ม โอ้เสื้อเลอะไปแล้วนะครับ นี่คือ Ford Ranger รุ่นท็อปใหม่ StormTrak ชอบไฟนี้จริงๆเท่ นะครับ ราคาจำหน่ายเรายังไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆ คือจากใจเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นท็อปใหม่ ฉะนั้นมันต้องแพงกว่า Wildtrak แน่นอนอยู่แล้ว รอราคาได้ในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ทันทีที่ทราบเดี๋ยวผมจะเติมไว้ให้ใน description ด้านล่างอีกทีหนึ่งแล้วกัน วันนี้นะครับยังไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวแต่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเคนจะพาไปชมอีก 2 รุ่น ซึ่งก็จะเป็น รุ่นย่อยใหม่ละกัน Everest ตัวท็อปใหม่ใครที่ขับ Titanium Plus อยู่ เหมือนตัวนี้เลยคุณไม่ใช่รถรุ่นท็อปอีกต่อไปครับเพราะนั่น คือ Everest Wildtrak ตามคำร้องขอของลูกค้าเลยที่อยากได้ Everest ที่ดูเป็นผู้ใหญ่น้อยลงดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นกับอีกรุ่นหนึ่งคันนี้ครับ Ranger XLS นะครับจะบอกว่าเป็นตัว ล่างเพิ่มสเปคหรือเป็น XLT ลดสเปคลงมาก็ได้นะครับเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางแล้วก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่นำรถไปใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเป็นรุ่นที่ทาง Ford เนี่ย โฟกัสมากยิ่งขึ้นในปีถัดไปวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับกด Subscribe ให้เคนสักหนึ่งทีจะดีใจมากพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ